สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฟ้าพิม ชาแนลค่ะ วันนี้พิมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับอีกหนึ่งไม้ประดับไม้ฟอกอากาศ อีกหนึ่งสายพันธุ์ในตระกูลฟิโลเดนดรอนนะคะ นั่นก็คือฟิโลก้างปลาหรือพลูฉีกนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ฟิโลก้างปลาหรือพลูฉลุก้างปลาเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ในตระกูลฟิโลเดนดรอนนะคะ เป็นไม้ประดับและไม้ฟอกอากาศ ที่ลักษณะทั่วไปของใบเขาจะมีลักษณะสวยแปลกตา ลักษณะของใบจะเว้าลึกเข้าไปเกือบถึงเส้นกลางใบเลยนะคะ และใบของเขาจะมีสีเขียวเข้มเป็นมันวาว สวยงามมากๆเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ ฟิโลก้างปลาถ้าปลูกในห้องหรือในตัวอาคารจะสูงประมาณ 1 เมตรนะคะ แต่ถ้าปลูกในสวนหรือถ้าปลูกนอกบ้านก็จะสูงได้ถึง 3 เมตรเลยล่ะค่ะ แต่เขาเป็นพืชที่ชอบแสงแดดรำไรนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นในภาพต้นนี้เป็นการปลูกไว้กับต้นไม้ใหญ่นะคะ ให้เขาได้อิงอาศัยและเลื้อยขึ้นไปกับต้นไม้ใหญ่ และอาศัยร่มเงาจากต้นไม้ใหญ่นะคะ ต้นนี้นับว่าเป็นฟิโลก้างปลาอีกหนึ่งต้นที่สวยสมบูรณ์ทั้งใบและต้นเลยนะคะ การขยายพันธุ์พืชในตระกูลฟิโลนะคะทำได้หลายวิธีนะคะ มีทั้งแบบเพาะเมล็ด ตัดชำ แยกหน่อใหม่ที่เกิดจากต้นแม่นะคะ ออกมาปลูก แล้วก็การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ แต่วิธีที่นิยมที่สุดก็คือการตัดชำนะคะ เพราะเป็นวิธีที่ง่ายและเหมาะกับฟิโลเดนดรอนทุกสายพันธุ์เลยนะคะ ซึ่งจะได้ต้นพันธุ์ที่ให้ผลผลิตเร็ว แต่อาจไม่มีความสม่ำเสมอ ถ้าต้องผลิตเป็นจำนวนมากนะคะ การตัดชำสามารถชำได้ทั้งส่วนยอดและส่วนลำต้นนะคะ โดยท่อนชำควรจะมีอย่างน้อย 2 ท่อน และควรจะมีใบติดมาด้วยนะคะ การตัดควรตัดใต้ข้อ และให้ตัดรากเก่าและรากที่แห้งทิ้งนะคะ เพื่อป้องกันการเน่าและการระบาดของโรค อันเนื่องมาจากเชื้อไวรัสนะคะ และอุปกรณ์ที่ใช้ตัดนั้นควรทำความสะอาดด้วยการเช็ดแอลกอฮอล์ 70% ก่อนทุกครั้งที่จะไปตัดท่อนชำท่อนต่อไปนะคะ ส่วนท่อนพันธุ์ที่เราตัดได้แล้ว ควรจะป้ายแผลด้วยปูนแดง หรือสารเคมีที่ป้องกันกำจัดเชื้อรา และผึ่งให้แห้งก่อนทุกครั้ง ก่อนที่จะนำไปชำในวัสดุปลูกนะคะเพื่อนๆ และวัสดุที่ใช้ปลูกก็นิยมใช้เป็นขุยมะพร้าวถ่านแกลบ กาบมะพร้าวสับ ทราย ปุ๋ยหมักนะคะ ในอัตราส่วน 1:1:2:1 นะคะ ทั้งนี้ขุยมะพร้าวและกาบมะพร้าวสับต้องแช่น้ำอย่างน้อย 1 คืนก่อนนะคะเพื่อนๆ และในการปลูกลงในแปลง ดินที่ใช้ปลูกก็ควรเป็นดินร่วนซุยระบายน้ำได้ดีนะคะ และการให้น้ำก็ควรให้อย่างสม่ำเสมอ แต่อย่าให้ขังแฉะนะคะเพื่อนๆ และหลักสำคัญอีกหนึ่งอย่างในการปลูกฟิโลเดนดรอนทุกสายพันธุ์ ก็คือต้องปลูกในที่ร่มรำไร อย่าให้โดนแสงแดดโดยตรงนะคะ พิมพ์หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากฟิโลเดนดรอนก้างปลาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการปลูกประดับอาคารบ้านเรือนด้วยนะคะ เจอกันใหม่กับสาระดีๆในคลิปต่อๆไปนะคะเพื่อนๆ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ